ในตำนานบอกว่าโบสถ์ดำที่ปิดตายาข้างๆโรงเรียนเราถ้าใครขอพรอจากแม่ชีเสือขาดจะสมหวังทุกรายพอสมหวังแล้วต้องกลับไปที่โบสถ์ดำคนเดียวตอนตีสามและถ้าทำผิดขั้นตอนต่อจากนี้ะจะต้องตายเอาชื่อพี่หลังพี่หลังแม่งของจริงน้องไม่เฮียใส่พี่ พี่ก็จะดีนะใช่เห็นจะจูบเรียกไงเอารถไปล้างยังไม่กลั่เลยเฮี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 ยไปดูอะไรนี่สิ เ้มีอ,อะไรละเลยนะเบาะพาล่าขอยกให้เป็นแฟนกับเราเลยทำไมเธอเชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยหรอ Yeah. <laughs>